สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BKA Rider TH นะครับสำหรับวันนี้ก็ เรากำลังจะเดินทางไปอ่างเก็บน้ำ บ้าน หนองกกคูนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่นู่นนะครับ แล้วก็เดินทางกลับหอนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงมาเป็นเวลาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านนาดอกไม้นะกำลัง ไปบ้านหนองกกคูนนั่นเองครับ ตอนนี้คือมันเป็นเส้นถนนออกจากนอกหมู่บ้านแล้วนะ ถนนก็คือ แดงทั้งเส้นเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็มาลำเดียวแบบเหงาๆนะ วันนี้อยากออกมารับแบบ บรรยากาศยามเย็นนะก่อนกลับหอ ก่อนกลับไปทำงาน ก่อนกลับไปเรียนนะครับ ก็ มาเก็บบรรยากาศสวยๆกันดีกว่าเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลา 5 โมงนะครับ 5:13 นาทีนะ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกนะ ก็ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปหาทางลงนะครับ มันจะมีทางลัดไปอ่างเก็บน้ำนะ อ่างเก็บน้ำตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับ ทางนี้น่าจะลัดลงไปได้นะทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไง ผมว่าได้ เดี๋ยวลองไปดู แสงกำลังสวยเลยทุกคน โห ไกลซะด้วย รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่ลุงบอกนะครับ ก็คือข้างหลังก็ 3 2 1โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวหนองกกคูนนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยน้ำก็จะ เยอะกว่านี้นะครับตอนนี้ก็กำลังอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะ ซึ่งระยะทางอ้อมมันเนี่ย ถึง10 โลได้อะผมว่าผมเคยมาปั่นจักรยานทีหนึ่งนะ เล่นเอาหอบเลยนะครับผม กว่าจะปั่นครบรอบหนึ่งรอบได้ โคตรไกลอะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ เรากำลังขับรถไปด้านหน้านะ แล้วก็คือผมขับมือเดียวแน่ อีกมือหนึ่งก็ถือกล้อง โหอย่าหาทำนะครับ รถมีคลัตช์นะ อันตรายชิบหายอะทุกคน ทุกคนครับ ผมคิดว่าผมน่าจะไปไม่ทันนะ ดูดิแม่งทางอย่างไกลเลย แล้วดูพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วด้วยทุกคน แล้วทางมันคือไม่ค่อยดีด้วยอ่ะ ไม่กล้าขับเร็วนะ ทางแบบมัน เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เนี่ยพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วเนี่ย แล้วดูเราต้องไปอยู่ตรงนู้นเลยนะทุกคน คืออีกไกลอ่ะ ประมาณ สัก10 โลได้ ไปตามทางนะ ก็คือไกลมาก แล้วพระอาทิตย์จะตกก่อนหมดแล้วเนี่ย แต่วิวนี่คือดีมากเลยทุกคน บรรยากาศดีมาก ตรงนี้คือสวยมากเลย มองย้อนกลับไปตรงแม่น้ำอ่ะ ไม่ใช่แม่น้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำ วิวดีวิวสวยมาก อยากขับข้างล่างอ่ะทุกคน ผมขอลงไปขับข้างล่างแล้วกันเนาะ ทางมันน่าลุยมากเลย คลิปนี้ก็อาจจะกล้องสั่นๆหน่อยนะทุกคน ไม่ทันแล้วแสงพระอาทิตย์อ่ะ แต่ก็ขอขับเล่นสนุกๆแล้วกันเนาะ โอ้โห นี่ตรงนี้เคยมาแคมปิ้งตรงนี้นะครับ ชีวิตยูทูบเบอร์ โอ้โห โอ้โห พระอาทิตย์จะตกดินแล้วทุกคน อ๋อ กล้องแม่งโคตรสั่นอะ ทางนี้ขึ้นได้นะ แต่ถ้าเราจะ ฝืนไปทางแบบนี้มันก็ อีกนานอะ ดูบรรยากาศฮะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย โอเคจริงจังแล้ว เราจะ ขับรวดเดียวให้ถึงตรงนู้นเลยนะ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ ไปฮะทุกคน ผมอยากเอารถลงไปถ่ายตรงนี้ว่ะทุกคน ขออนุญาตเอารถลงไปถ่ายหน่อยละกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ ลมก็จะแรงนิดนึงนะ ทางแม่งสุดจริง ก็ทางก็จะลุยๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็คือ ก็โอเคนะน่ามาเที่ยวดี ถ้าไม่มีอะไรทำก็มาเที่ยวกันได้นะครับ นะฮะเป็นจุด เล็กๆจุดหนึ่งของนครพนมนะครับที่คนไม่ค่อยรู้จักกันนะก็น่ามาเที่ยวมากนะครับบรรยากาศดีลมเย็น ก็ถือว่าไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับประมาณ40กิโล ไม่ถึงอ่ะประมาณ30กว่า40น่าจะประมาณนี้นะครับจากตัวเมืองมานะ ก็น่ามาเที่ยวมากนะทุกคน โอเคเดี๋ยวตั้งใจขับรถกันก่อนดีกว่าน้ำมันก็จะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวเราต้องกลับหอนะครับ ก็ระยะทางอีกไกลพอสมควรเลย ยังไม่ได้มีรูปตัวเองกับรถเลยนะนี่ เอาจริงๆ ขาตั้งกล้องก็ถือว่าใช้ดีนะทุกคน ใช้ง่ายดี